ปัจจุบันโรคโควิด -19 มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยอย่างกว้างขวาง สถานประกอบการและอุตสาหกรรมหลายประเภทถูกปิดเพราะมีการระบาด ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและรายได้ การควบคุมโรคปัจจุบันจึงมีเป้าหมายที่จะลดการเจ็บป่วยเสียชีวิต และมุ่งหมายให้ประชาชนสามารถทำงานดำเนินชีวิตได้พอสมควร จนกว่าจะมีการฉีดวัคซีนได้ครอบคลุมกว้างขวางเพียงพอ คนไทยทุกคนควรประเมินความเสี่ยงต่อการติดเชื้อทุกวันครับ สำหรับคนงานสามารถประเมินความเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยตนเอง ผ่านเว็บไซต์แอปพลิเคชันไทยเซฟไทยได้ง่ายๆ สามารถสแกนได้จาก QR Code นี้เลยครับ ส่วนสถานประกอบการสามารถประเมินผ่านเว็บไซต์ Thai Stop COVID Plus สามารถสแกนจาก QR Code นี้ได้เลย มาตรการ Bubble and Seal เป็นการควบคุมการระบาดในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ สามารถทำได้ตั้งแต่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อ ไปจนถึงมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก พูดง่ายๆก็คือ Bubble and Seal หมายถึงการควบคุมคนในโรงงาน ให้มีกิจกรรมปะปนกันเองและปะปนกับคนนอกโรงงานให้น้อยที่สุด เป็นการจัดการในสถานที่ที่มีคนอยู่รวมกัน โดยทำการแบ่งคนเป็นกลุ่มย่อยๆ แต่ละกลุ่มสามารถทำงานร่วมกันได้ โดยป้องกันตนเอง แต่ไม่ให้มีการทำงานหรือทำกิจกรรมข้ามกลุ่ม และไม่ให้คนงานมีกิจกรรมนอกสถานประกอบการนอกที่พักอาศัย ดังนั้นหากเกิดการติดเชื้อจะทำให้เชื้อแพร่กระจายน้อยลง และทำให้การควบคุมโรคง่าย และมีประสิทธิภาพ โรงงานหรือสถานประกอบการก็ไม่ต้องปิด ทุกคนมีรายได้ สำหรับแรงงานที่พักอาศัยนอกโรงงาน ต้องมีการควบคุมการเดินทางระหว่างที่ทำงานกับที่พักอาศัย ไม่แวะทำธุระระหว่างเดินทาง และเมื่อกลับถึงที่พักต้องอยู่ภายในที่พักอาศัยเท่านั้น สำหรับแรงงานที่พักอาศัยในโรงงาน ต้องมีการควบคุมไม่ให้แรงงานออกนอกพื้นที่โรงงาน เพื่อความปลอดภัยสูงสุด สำหรับโรงงานหรือสถานประกอบการขนาดใหญ่ เราควรเตรียมรับมือกับการระบาดในโรงงาน ดังนี้ครับ 1. จัดเตรียมโรงพยาบาลสนามและพื้นที่พักคอยสำหรับผู้ติดเชื้อ เพราะอาจมีเตียงไม่พอในโรงพยาบาลสนามที่รัฐจัดเตรียมไว้ 2. จัดเตรียมสถานที่พักในโรงงานหรือในชุมชน เป็นที่พักสำหรับผู้สัมผัสผู้ป่วย แต่ยังตรวจไม่พบเชื้อหรือไม่มีอาการ 3. จัดเตรียมระบบเดินทางรับส่งคนงาน จากที่พักถึงโรงงานหรือสถานประกอบการ ป้องกันการแวะระหว่างทาง 4. จัดหาร้านจำหน่ายอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคราคาย่อมเยา ในบริเวณโรงงานหรือที่พัก ลดการสัมผัสระหว่างคนงานและคนในชุมชน 5. จัดหาสถานพยาบาลที่พร้อมให้บริการตรวจหาเชื้อด้วย PCR หรือ Antigen Test Kit หลังจากเราจัดเตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยแล้ว ก็ลงมือเริ่มขั้นตอนทำ Bubble and Seal กันได้เลย การจัดคนลง bubble จัดพนักงานแยกเป็น bubble ให้มีสัญลักษณ์แสดงชัดเจน ไม่ให้มีกิจกรรมข้าม bubble หาก bubble ใดมีผู้ติดเชื้อ คนใน bubble นั้นจะถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สิ่งสำคัญในการจัด bubble อีกเรื่องหนึ่ง คือจำนวนคนในแต่ละ bubble จำนวนคนยิ่งน้อยยิ่งดี เช่น สมมุติในโรงงานมีพนักงาน 500 คน bubble หนึ่งไม่ควรอยู่ร่วมกันเกิน 20 คน แต่ถ้าจะจำกัดให้แต่ละ bubble มี 1-5 คนจะดีที่สุด จำนวนคนในแต่ละ bubble ไม่จำเป็นต้องเท่ากันครับ ผู้สูงอายุ ผู้มีโรคเรื้อรัง คนที่มีน้ำหนักมากกว่า 90 กิโลกรัม หญิงตั้งครรภ์ ให้จัดทำงานที่ไม่สัมผัสคนจำนวนมาก หากให้อยู่ใน bubble เฉพาะกลุ่มนี้ได้ จะทำให้เกิดความปลอดภัยสำหรับกลุ่มนี้มากขึ้น เราอาจเริ่มต้นค้นหาการติดเชื้อในสถานประกอบการ โดยการสุ่มคนงานตรวจหาเชื้อ ในสถานประกอบการขนาดใหญ่ ให้สุ่ม 75 คน ต่อคนงานทุกๆ 500 คน สถานประกอบการขนาด 100 ถึง 500 คน สุ่ม 75 คน โดยกระจายการสุ่มให้ครอบคลุม bubble ต่างๆ ที่เราได้แยกไว้ หากพบผู้ติดเชื้อให้แยกไปอยู่ในโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย หรือรักษาตนเองที่บ้าน ส่วนคนงานที่อยู่ใน bubble เดียวกับผู้ติดเชื้อ ถือว่าเป็นผู้สัมผัส ให้หยุดงานและกักตัว 14 วันทุกคน โดยภาพคนสีแดง F0 จะหมายถึงผู้ติดเชื้อ สีเหลือง F1 ผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อสูง ส่วนสีเขียว F3 คือผู้ที่ไม่ติดเชื้อ คนสีแดงจะแยกไปโรงพยาบาลสนาม คนสีเหลืองจะถูกกักในสถานที่ที่เตรียมไว้ คนสีเขียวที่เหลือทำงานใน bubble ตัวเองต่อไป หากพนักงานคนใดพบว่ามีอาการไข้ ไอ หรือมีน้ำมูกเพิ่มเติม ให้ทำการตรวจหาเชื้อทันทีด้วย PCR หรือให้ตรวจด้วย Antigen Test Kit สำหรับผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง ผู้ที่มีภาวะอ้วน หญิงตั้งครรภ์ ให้ทำการตรวจหาเชื้อโดยใช้ PCR หรือ Antigen Test Kit ทุกคน และหาวิธีการให้กลุ่มนี้ได้รับวัคซีน หลังจากนั้นทำการทบทวนสาเหตุของการติดเชื้อว่าเกิดขึ้นในสถานที่ทำงานหรือไม่ หากเกิดในสถานที่ทำงาน ให้ปรับปรุงวิธีการทำงาน หรือสิ่งแวดล้อมในการทำงาน เมื่อทำความสะอาดพื้นที่ทำงานที่คาดว่าจะเปื้อนเชื้อ และปรับปรุงสภาพแวดล้อมแล้ว คนงานอื่นๆ สามารถทำงานต่อตามปกติ หัวหน้ากลุ่ม bubble จะทำหน้าที่สำรวจหาผู้ที่มีอาการไข้ ไอ หรือสงสัยติดเชื้อทุกวัน ถ้าพบผู้มีอาการให้ตรวจด้วย PCR หากไม่สามารถตรวจด้วย PCR ได้ ให้ตรวจด้วย Antigen Test Kit แทน ในสถานการณ์ที่โรงพยาบาลสนามเต็ม ผู้ประกอบการต้องเปิดทำการพื้นที่พักคอย เพื่อรอส่งต่อผู้ติดเชื้อไปยังโรงพยาบาล หรือ Community Isolation ให้จัดหายาฟ้าทลายโจร เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดปลายนิ้ว เพื่อติดตามอาการผู้ติดเชื้อไม่รุนแรง และไม่มีโรคประจำตัว ติดต่อโรงพยาบาลคู่สัญญา เพื่อให้เตรียมรองรับผู้ที่อาจมีอาการป่วยหนัก ในส่วนของคนงานที่หัวหน้า bubble เห็นว่าไม่มีอาการผิดปกติ ให้ทำงานใน bubble ตนเองต่อไปได้ เราจะหยุดทำมาตรการ Bubble and Seal ได้ เมื่อสถานประกอบการมีสัดส่วนผู้ที่มีภูมิต้านทานสูง ผู้ที่เสี่ยงต่อการป่วยรุนแรงได้รับวัคซีนครบถ้วน ซึ่งโรงงานจะต้องจัดทำทะเบียนประวัติคนงาน เพื่อให้รู้ว่ามีใครเคยติดเชื้อ ใครเคยได้รับวัคซีน และทำการสุ่มตรวจหาภูมิต้านทานในคนที่เหลือเป็นระยะ เพื่อให้รู้ว่ามีคนงานที่มีภูมิต้านทาน คือติดเชื้อไม่แสดงอาการสักเท่าไหร่ หากพบว่าคนติดเชื้อ คนมีภูมิ และคนได้รับวัคซีนรวมกันแล้วมากกว่า 85% ของคนงานทั้งหมด อาจพิจารณาผ่อนคลายการทำบับเบิลครับ